ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ผู้มีหูดบนผิวหนัง แม้จะเป็นหูดเล็กๆ แต่ก็สร้างความกังวลให้กับผู้ที่เป็น พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้กันครับ หูดบนผิวหนังเกิดจากอะไรครับ
หูดบนผิวหนังนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Human Papilloma Virus นะคะ หรือว่า เอช พี วี ไวรัส นะคะ ไวรัสนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผิวหนังเราไปสัมผัสกับเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ โดยที่ผิวหนังต้องมีแผลหรือว่ามีรอยแยกนะคะ ถึงจะสัมผัสและจะติดเชื้อนะคะ หลังจากที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีตุ่มหรือมีก้อนบนผิวหนังได้นะคะ โดยตำแหน่งที่ติดเชื้อหลักๆก็จะเป็นตำแหน่งที่มีการสัมผัสบ่อยๆค่ะ เช่นบริเวณใบหน้าบริเวณแขนขานะคะ มือเท้านะคะ หรืออาจจะเป็นบริเวณอวัยวะเพศที่ติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
การรักษาหูดบนผิวหนังทำอย่างไรครับ
ค่ะ การรักษาหูดที่ผิวหนังมีหลายวิธีนะคะ ตั้งแต่การใช้ยาทา การจี้ด้วยความเย็น การจี้ด้วยไฟฟ้านะคะ หรือว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือเลเซอร์นะคะ อย่างไรก็ตาม การเลือกวิธีในการรักษาขึ้นอยู่กับแพทย์นะคะ จะพิจารณาขึ้นอยู่กับผู้ป่วยในแต่ละรายด้วยค่ะ ระยะเวลาในการรักษานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ เช่น ระยะเวลาที่ผู้ป่วยเป็นมานานเท่าไหร่นะคะ หรือว่าขนาดจำนวนตำแหน่งของหูดนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าคนไข้ที่มารักษาอย่างรวดเร็วนะคะ ผลการตอบสนองก็ค่อนข้างดี แล้วก็จะใช้เวลาน้อยกว่าค่ะ ดังนั้นก็แนะนำว่าหากท่านนะคะ มีตุ่มหรือผื่นที่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเป็นหูดหรือไม่แนะนำให้มาโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาค่ะ
ป้องกันอย่างไรไม่ให้หูดกลับมาเป็นอีกครับ
ค่ะ การป้องกันไม่ให้หูดกลับมาเป็นซ้ำนะคะ ก็มีสองแนวทางนะคะ อันแรกก็คือรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันของเรานะคะดี การที่ภูมิคุ้มกันดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้ต่อสู้กับเชื้อหูดได้ค่ะ อีกวิธีนะคะก็คือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยที่เป็นโรคหูดนะคะ เช่นการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยที่เป็นหูดเป็นต้นค่ะ เหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้หูดไม่กลับมาเป็นซ้ำได้อีกค่ะ
ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีไม่มีโรค พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน